ท่ามกลางความโกลาหลและหายนะในเมืองคอนซิตี้ ทีม alpha 13 ได้รับมอบหมายภารกิจให้มาช่วยเด็กมัธยมปลาย 3 คนที่ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมายังฐานทัพทหาร เอาละนะ เรามาถึงเมืองคอนซิตี้กันแล้วล่ะ พวกคุณคือทีม alpha 13 ใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ เรามาทำภารกิจที่นี่ เข้าไปเลยครับ เฮ้ย เราเจอซอมบี้เว้ย ยิงมันเลยทุกคน เอาละขอเปิดฉากยิงก่อนนะ นี่แน่ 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 เอ้ย ช่วยจ่าหน่อย เอาแล้วนะ เอาละครับจ่าถอยไปหน่อย ไม่ถอยเว้ย ได้ ตายให้หมดไอ้พวกซอมบี้ เฮ้ย นี่ไอ้หนู ใช่เด็กมัธยมปลายที่ส่งข้อความขอความช่วยเหลือมาหรือเปล่า ใช่ครับพี่ มานี่ เฮ้ย พี่มาช่วยผมแล้วใช่ไหมครับ ใช่สิ อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนกูกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วฮะอะไรนะย่า เฮ้ยพี่ครับซอมบี้มันโจมตีข้างหลังอะครับแล้วเขาก็ยิง เพื่อนเขาตายเลยครับฮะ เชี่ย ผมขอโทษครับ จ่า ไม่เป็นไร เพื่อนเขากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วล่ะ ก็คงต้องยิงแหละถ้าเกิดเราไม่ยิงอ่ะเราก็กลายเป็นเหมือนพวกมันนะ